วัดทุ่งนานิยมนะ ตำบลน้ำผุด อยู่ที่หมู่ที่สอง อ่าเลขที่สองร้อยอำเภอเมืองตรัง อาตมาย้ายมาอยู่วัดนี้ก็เมื่อวันที่สามสิบเมษายนปีนี้ ถึงวันนี้ก็ประมาณหกเดือนแล้วหกเดือนก็ได้เห็นผู้คนแต่ว่า อย่างว่านะปีนี้ก็คือโควิดมีโควิดอีกโยมคงจะมากกว่านี้ดูจากเดือนสิบที่ผ่านมา อ่านวันเข้าพรรษาหรือกิจกรรมต่างๆคนก็เยอะอยู่พอสมควร ก็ปีนี้ก็นับได้จากการออกบวชสิบพรรษาพอดี
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับผู้นำของเราเป็นกำนันนักพัฒนาเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงนั่นก็คือกำนันจตุรงค์เครือเตียวสวัสดีครับกำนันครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมกำนันเป็นคนที่นี่โดยดั้งเดิมโดยกำเนิดเลยหรือเปล่า
ผมเกิดที่ตำบลน้ำผุดหมู่ห้านะครับหมู่ห้าอยู่ใกล้กับ
โอ้ฮะ บ้านด่านนะ
ครับครับอยู่ใกล้กับวัดทุ่งนา
โอ้อยู่ไม่ไกลกับวัดทุ่งนาตรงนี้
ผมเล่นการเมืองมาหลายปีแล้วแต่ว่าตอนมาเป็นกำนันก็ประมาณแปดปีนะครับ
แปดปีครับท่านผู้ชมครับ ถ้าไม่ดีจริงชาวบ้านไม่รักเนี่ยอยู่ไม่ได้หรอกเรื่องการเมืองอะไรต่างๆแต่นี่คนนี้เป็นกำนันนักพัฒนาประวัติความเป็นมาของวัดทุ่งนา
เราเราเด็กๆวิ่งเล่นอยู่ในวัด
ครับ
พ่อแม่มาวัดทำบุญ
ครับ
ก็พวกผมก็มาเล่นอยู่ในวัดก็ตาหลวงเดี้ยมแกก็อยู่ แกเป็นเป็นพระที่ อ่าหลวงพ่อมารี
ครับ
แล้วก็เป็นแบบแบบชาวบ้านอ่า เคารพนับถือครับว่า
เคารพนับถือ อืม
เป็นเป็นเกจิอ่าท่านหนึ่งที่ ได้ล่ำลือกันมาใน
เกี่ยวกับสายเมตตาสายคงกระพันสายอะไรต่างๆมากมาย
สาย สาย ครับครับเท่าที่ผมรู้ก็ประมาณนั้นนะครับ
ครับ
เพราะว่า มันมันมันเป็นตำนานนะครับแกก็
ครับ
มาสร้างวัดสร้างวาก็ บารมีก็เยอะครับสมัยนั้น อ่าทหารตำรวจเขาปราบคอมมิวนิสต์
อืมยุคนั้นยุคคอมมิวนิสต์
อ่ายุคคอมมิวนิสต์ผมผมก็ยังอยู่สมัยเด็กๆนะครับแล้วก็ อ่าใครจะยิงปืนในวัดนี่ยิงยิงไม่ออก
อื
ไม่ไม่
มครับ
อ่าจะท้าทายก็ได้แกไม่รู้เสกอะไรเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
อื
เสกใบไม้เสกอะไรเราไม่รู้แต่ว่ายิงยิงไม่ออก
ม ครับ อืมคือถ้ามีทะเลาะกันในวัดนี่ไม่หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์เลย
ไม่ไม่เสียงปืนไม่ดังเลยครับ
อื มครับผม
มันมันไม่รู้เขาเรียนวิชาอะไรเราก็ไม่รู้แต่แต่ไม่มีคำเล่าลือมาประมาณนั้นนะ
ครับ อืมเรามีเหรียญพ่อท่านเดี้ยมในกี่กี่รุ่นนะ
เท่าที่ผมเด็กๆผมรู้ก็ สองห้าหนึ่งหกรุ่นหนึ่งแต่ไม่รู้แล้วรุ่นรุ่นก่อนมันจะมีไหมรุ่นรุ่นรุ่นที่ทำระหว่างอาจารย์เดี้ยมแล้วก็ พ่อท่านปาน
อื
พ่อท่านพ่อท่านปานรู้สึกจะเป็นอาจารย์ของพ่อท่านเดี้ยมอีกทีหนึ่ง
ม อืมอืมอืมครับ
เราเราเราก็รู้ไม่หมด
ตอนนั้นเรายังเด็กอยู่
ครับ
ครับ
แต่ว่าพอหลังจากหนึ่งหก อ่าก็ นานแล้วผมมาทำครั้งหนึ่งประมาณสัก อ่าสิบปีได้แล้วทำย้อนยุคอ่าย้อนยุคก็เหมือนเหมือนเหมือนรุ่นสิบหกนั่นแหละครับ
อื ม อืมอืมโอ้เอ่อเอ่อถือว่าเป็นเป็นเป็นรุ่นย้อนยุคเป็นรุ่นที่สองที่กำนันเป็นผู้เป็นเป็นผู้ดำเนินการเอง
ครับครับ
ครับ
อ่า ทำกับอาจารย์วัดแช่งอาจารย์ลงนวลซึ่งเป็นเป็นศิษย์ของตาลงเดียมสายตรงเลย
ครับผม
แกก็มาช่วยบอกว่าถ้าทำเหรียญก็ได้ช่วยกันพัฒนาวัด
ครับ
เพราะว่าเหรียญมันหายากแล้ว
อืมอืมอืม
เอ่อชาวบ้านก็ ในในละแวกอ่าสังพัทลุงนี่ก็ ทอนกันไปเยอะเผื่อจะเอาไปบูชาเพราะว่า
อืมเช่าบูชา
ครับผม
ครับผมและตอนนี้ ที่ที่ท่านกำนันยังมีไหม
มีครับยังมี
เหรียญ ถ้าท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่ต้องการอยากจะได้เหรียญของพ่อท่านเดี้ยมไปบูชา ก็สามารถติดต่อมาได้ที่วัดทุ่งนาหรือที่หรือที่ท่านกำนันของเรา
ครับวัดทุ่งนา ได้ครับได้ครับ
ครับผมท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่อยากจะมาเที่ยว ที่วัดทุ่งนาของเราเนี่ยมายาก
วัดทุ่งนาก็มาจากในเมืองก็ประมาณ ยี่สิบสามกิโล
อืม
แล้วก็มาตรงมาไม่ต้องเลี้ยวไหนเลยครับมา
ตรงอย่างเดียวถนนสบาย
สบายแล้วสั่งน้ำผุดครับ
อืมครับ
นะครับถ้าถ้ามีเวลาถ้าอ่าพ่อแม่พี่น้องสนใจก็ เชิญชวนมาเที่ยวแล้วก็มาเช่าบูชาเผื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ในในอนาคตครับครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านกำนันครับที่ให้เกียรติกับรายการของเราวันนี้ขอบคุณมากๆครับผม
ครับครับครับ